สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bao rin นะ ขึ้นทางด่วนนะครับ จากด่านยมราช จะไปงามวงวานนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นโรงพยาบาลรามานะครับ
ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อย ๆ
ออกขวาจะไปดินแดงนะครับ อนุสาวรีย์ชัยพระรามเก้านะครับ ถนนพหลโยธิน สนามเป้านะ อันนี้ผมก็จะตรงไปทางงามวงวานแจ้งวัฒนะนะครับ กับบรรยากาศวันนี้นะครับ วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดือนตุลาคม ด้านตึกด้านซ้ายนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อย ๆ
โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นถนนพระรามหกนะครับ ถนนพระรามที่หกนะครับ ที่ อยู่ใต้ทางด่วนนะ อันนี้ก็เป็นทางด่วนศรีรัตน์นะครับ จุดหมายวันนี้อยู่ที่ พันทิพย์พลาซ่านะครับ งามวงวาน พันทิพย์ประตูน้ำไม่มีแล้วนะครับ น่าจะเหลือแต่พันทิพย์พลาซ่า งามวงวานนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
เก็บบรรยากาศนะครับการ ใช้รถใช้ถนนนะครับบนทางด่วน ศรีรัตน์นะครับ ขึ้นจากด่านแยกยมราช จะไปที่ถนนงามวงวานนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นสถานีกลาง บางซื่อนะครับหรือว่าสถานีกลางอภิวัฒน์นะครับ สถานีรถไฟ แห่งใหม่นะครับนี่อยู่ด้านซ้ายนะครับ คือสถานีกลางอภิวัฒน์นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนยมราชจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
ใครที่จะไปลงหมอชิดนะครับออกซ้ายตรงนี้นะครับ หมอชิดหรือว่าสถานี
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
สถานีอภิวัฒน์นะครับ สถานีขนส่งหมอชิดนะครับออกซ้ายไปถนนกำแพงเพชรสอง ก็จะไปตาม ป้ายงามวงวานนะครับ
อีกสองร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
ออกซ้ายนี่จะไปถนนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกนะครับไปขึ้นทางด่วน ไปบางแคบางบัวทองได้เหมือนกัน
ตรงไปเรื่อยๆบนทางพิเศษศรีรัชอีกห้ากิโลเมตร
ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นสถานีรถไฟนะครับอภิวัฒน์นะครับเราจะเห็นรถไฟฟ้า สายสีแดงนะครับ จอดอยู่ เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ หันกล้องไปดูนะครับ วันนี้เอาของไปส่งที่ พันทิพย์งามวงวานนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
บรรยากาศสบายๆนะครับเช้าๆเวลาตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่านะครับ รถก็ไม่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บนทางด่วน
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ต้องมาขึ้นทางด่วนอีก จ่ายค่าผ่านทางอีกหนึ่งจุดนะครับไม่รู้ว่ากี่บาทนะ น่าจะสิบบาทนะครับ แคชนะครับเงินสด สิบบาทนะ เพื่อจะไปออกถนน งามวงวาน
ข้อนี้นะคะ
งามวงวาน พงเพชร เกษตรนะ เราจะไปทางงามวงวานไปทางพงเพชรมอเกษตร เสียค่าทางด่วนสองต่อนะครับหกสิบบาท
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก อ ศูนย์จุดสองถึงสิบ มุ่งหน้าสู่ถนนงามวงศ์วาน พงเพชร ม.เกษตร ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปก็แจ้งวัฒนะนะครับงามวงวานนี้ก็ทางออกตรงนี้นะครับ ออกซ้ายก็จะไปทางรัตนาธิเบศรนะครับ
ไปเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกศูนย์จุดสี่กิโลเมตรมุ่งหน้าสู่ถนนงามวงศ์วาน
ออกขวาก็จะไปทางมอเกษตร
พงเพชร ม.เกษตร
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศบนทางด่วนนะครับ เดี๋ยวจะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกศูนย์สอง
รีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ในคลิปต่อๆไป
ออกจากทางต่างระดับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ